พี่น้อง อันนั้นวิวทางล่างเนาะ เบิ้งภูผา เอาเนาะพี่น้อง ถือว่าเรามาหอดน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หอดน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าทางขึ้นอยู่ทางเทิงอะเนาะพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องหอดแล้วเบิ่งเอาพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องสุดความงามพี่น้อง เนี่ยอันนี้เป็นสถานที่เพิ่น เนาะมาพักเช้ามากินมาลินมา กินเหล้ากินเบียร์เนาะพี่น้องแต่มันบ่แม่นฤดูกาลของมัน ถ้าเป็นฤดูกาลปีใหม่เนาะช่วงปีใหม่เดือน4เดือน5นี่ พี่น้องโพธาวาเลยเนาะ อันนั้นเป็นวิวทางล่างพี่น้อง อันนั้นเป็นวิวทางล่างเนาะ เบิ่งภูผาพี่น้องแต่สิ่งสำคัญคือนี่เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องสังเกตเป็นหูแบบได้นำนี่ ว่าพี่น้องเวลามันตกลงมาพี่น้องว่าเป็นหูแบบใด เนาะ ตามข้าพเจ้า เนาะบ่าวสมสังเกตนี่เป็นหูพระเจ้าได้เนาะพี่น้อง เบิ่งเป็นหูพระเจ้าที่นั่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นหูของอันน้ำตกมาน่ะเป็นหูพระเจ้าเนาะพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย ช่วงสงกรานต์นี่ชาวบ้านหรือว่าชาวเมืองพาอุดมของพวกเฮานี่ มาลินอยู่นี่เนาะพี่น้องมาอาบน้ำอยู่นี่ แต่ว่าช่วงนั้นมัน เป็นช่วง ที่บ่ค่อยมีน้ำหลายเนาะพี่น้อง น้ำอาจจะตกหน่อยเดียวอาจจะบ่งามปานนี้เนาะพี่น้อง แล้วอันนี้มัน เป็นฤดูฝนเนาะ มีน้ำหลายแต่สัมผัสว่าบ่แม่นฤดูกาลที่เฮามาลินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันฤดูกาลหน้าฝนเนาะเบิ่งเอาพี่น้องมันสิงามส่ำใดเนาะ เอาบ่าวสมสิพาพี่น้องเบิ่งวิวอีกเทื่อนึงเด้อ เบิ่งวิวพุ่น เนาะพี่น้อง ตัวนี้แหละ เรา เนาะพี่น้องติดตามบ่าวสมไปจนหอดบ้านเนาะกลับจนหอดบ้านว่าเส้นทางมันก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิ มันสิลุกลังซำใดเฮาสิบุกไปเลยเนาะพี่น้อง มันสิค่ามันรถสิเป็นขี้ตมซำใดเฮาสิบุกไปเลย แล้วให้พาพี่น้องเดินทางเนาะโดยรถคันนี้แหละพี่น้องเนาะ โดยรถจักรนี่แหละ สิพาเดินทางระยะทางก็ประมาณ75 กิโลเมตรเนาะพี่น้อง
เปียกเบิดขึ้นมาเถิง ลงตามน้ำหันเบิง
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราสิกลับจากน้ำตกเนาะ เดี๋ยวเราสิเดินทางไปกลับบ้านเนาะ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าเส้นทางมันสิลำบากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เห็นบ่พี่น้องว่าแล้วทางมันบ่ดีพี่น้องเอ้ย ทางมันบ่ดี รถติดพี่น้อง รถติดพี่น้องเอ้ยพุ่นรถข้างอยู่เทิงพุ่น ฮะ พี่น้องขารถใหญ่อยู่หั่นเนาะ มันมีรถใหญ่อยู่หั่นคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้รถติด มันเนื่องจากว่าฝนตกเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนฝนตกแล้วก็ทางมันมื่น การสัญจร จะลำบากหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ พ้นมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อไปดีนะครับพ้นบนนี้ละ มาฝน ต ยิ้มหวาน โอ้ ปานนรก ตามหอยรถเขานี่แหละ เอาไปทางไหนนี่ ถ้าวิวทางไปนี่ก็ได้
บ่บ่
พี่น้องรถจกดินอยู่ทางหน้าเนาะ โอ้เขาไปก่อนกันแล้วเมื่อกี้ พ้นไปแล้วนี่ สิออกไปเฮ็ดหยัง โอ้ กินขี้ต้มอยู่หั่นจะออกไป ต้องเบิ่งเส้นทางโอ้ยเส้นทางลำบากลำบนเนาะแถวว่า เบิ่งเอาพี่น้อง รถเขาเจ้ามาพุ่น ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ลำบากหลายพี่น้องเอ้ย ฮะ ลุยเลย พี่น้องลุกไปเลย